ครับผมกับสวัสดีครับนะครับแฟนครับบ่าวเอสนะครับ วันนี้มาเขื่อนลำปาวมาเบิ่งการยกสะดุ้งนะครับพี่น้องครับโอ้คนยกบักหลายเลยพี่น้องครับแต่มาหยาเลยมีแต่แนวเดียวนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะเลือกเบิ่งช็อตเด็ดๆให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับกำลังใจที่ดี อย่าลืมกดติดตามให้บ่าวเอสด้วยครับเด้อนะครับ เป็นกำลังใจที่ดีนะครับ กำลัง ยกเลยฝนก็กำลังสิตก นี่ครับเดี๋ยวบ่าวเอสพาลงไปไทย แบบใกล้ชิดนะครับพี่น้องครับไป นี่ครับพี่น้อง โอ้มันกำลังไปเลยครับพี่น้อง เขาจะไปทางไหนล่ะบัด ทางใดทางใดปลาได้หลายๆ นี่ครับ เอาครับพี่น้องครับลงมือแล้วครับบาดนี้ ขาสะดุ้งหักก็ยังยกได้เอาคอยถ่ายคู่เลยเอาเอาละครับพี่น้องครับ ลงน้ำมาถ่ายเลยในเขื่อนเลยครับโอ้ได้แล้วครับตัวหนึ่งทวน นี่ครับเอาตัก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 โอ้ยตื่นเต้นนะตักก็ว่าถึกไปเลย อากาศกำลังพอดีมาแต่บ้านไหนเนาะนี่ครับ
อยู่บ้านกุ้งน้อยพุ่นจ้ะ
จังหวัดนี้เห็นไหมครับโอ้อยู่บ้านนี้นะครับ
จ้ะ
นี่ครับ มาโดนแล้วบ่
เอาก็มาจ้ะ
ได้ยักตัวยัง
ยัง
เนี่ยว่าหันดิ
เอาก็ได้ตัวเดียวนี่แหละจ้ะ
โอ้
มาแต่สกลครับ
ไปครับเฮาเบิ่งหลายๆคนเลยครับคลิปนี้
อ่า
เอา
ตัวใหญ่มันหาได้เนาะ
เออ ออน
จ้าเนี่ยมันเคยมาจากเทีย
นี่ครับห้องยางเลาะเลยพี่น้องครับ ตรงไหนเลิก เลิกคักวะ
ห้อมหวย
เอ้ย
เป็นห้อมหวยไหม
โอ้สมพ่อเดี๋ยวเพิ่นไปจังซี่เนาะ
แม่น
ลม
มาห้อมนี่
เอาละครับพี่น้องครับ นะไม่อยากเอาเขากล้องว่าปลานี่แม่ เป็นจังได โอ้น้ำมันที่ไหลเป็นน้ำหองเนาะ
จ้ะไปแล้วน้ำหวย ห้อมหวย ปลามันมาน้ำห่วย
นี่ครับอันนี้ครับโอ้
อย่ามาทางนี้เด้อ
บรรยากาศดีเนาะ
สายสะดุ้งสิหัก
พายเรือเล่น เอาครับทางนี้ยกอีกแล้วครับ
นี่ยกเลยปลาก็ว่าถึง
ถึก เนี่ย ได้บ่หอยเน่า
นี่นั่นปลาเจ้าอยู่นี่น่ะปลานี่
ได้บ่หอยเน่าตัวหนึ่ง
เปลี่ยนสะดุ้ง
เฮาว่าตึกห้อมห่วยบ่ได้เด้อ
เอาละครับยกแล้วครับพี่น้องครับ เป็นยังไงครับ โอ้ เนาะ
ลง
โอ้นี่ครับกว้างใหญ่ไพศาล
เนาะ
ลมแห้งครับ
ปลาก็ไปแต่ห้องพุ่น
จ้ะ น้ำแห้งหอมคุณ
ปฏิคามไปพูดมันน้ำมันเลิก <laughs>
ก็ขามไปน้ำเรือเพิ่นมื้อนึงค่ะ น้ำมาเพิ่นขามมาน้ำ
เอาละครับยกแล้วครับพี่น้องครับ
ยายโยของบ่ถือปลา ปลาว่ามาหอมนี่เนาะ
ปลาอยู่พังพุ่น
เป็นหิน ปลาอยู่หอม
เอาครับพี่น้องครับ บรรยากาศกำลังดีเลย
ไม่มีปลา
โอ้ป่าอยู่นี่เงาใหม่หรือว่า เอาเขาอยู่เนาะ
เอามันรอดไปแล้ว
เอารอด โอ้ย
ตัวน้อย
<coughs> เขาวันรอด
ปลาเขาเจ้า
รอดพุด
ตัวน้อยๆทางมาลูกเอ้ย
ปลาใหญ่มองครับ ใหญ่มองแล้วครับ
มันถือดีดิ มันหอมน้ำไหลอยู่น่ะ เพิ่นบอก ของปลาถือดีมาจากบอกข้าเจ้าเมียกับเมียบอก เดี๋ยวของเจ้าเขาเจ้า เนี่ยมันรู้ไหมหยัง ป่าบ่เด่นหมดขึ้นมอง อีกแล้ว เรือเห็นมาไปใส่มาใส่ เรื่องว่ามัน
จากเส้นเอาลง สองเส้นหลอด
หน่อยซ้ำไหนของเส้นหลอด
คือบอกไม่พายพายเอาเรือทอเอามัน
น้อยๆสองเส้นยังหลอดอยู่
เอายกไปนี่ครับ ถือขึ้นครับพี่น้อง
ถือจักเทีย
ถือเห็นไหม นั่นดีแล้วรอด
ถือน้อยๆ
ถือแต่ตัวน้อยครับ
ตัวน้อยๆนี่บ่
หน่อยก็เอา
ขั้นใส่แล้วตัวน้อย
มุมหลด สากตีทุบทุบทุบ
มุมเลยมันบอก
เออ จ้อยวับ ไป
น้ำไหนพี่มา
นี่ครับ สะดุ้งก็ใหญ่ไปแล้วครับพี่น้อง ยางน้ำสะดุ้งบาดเนี่ยแหมบัดเด บ่แม่น ในรองเท้าวนมิตรน้ำบัดเนี่ย เดี๋ยวถกขาก็บ่ขึ้น ไปครับพี่น้องตาม ไปเบิ่งบรรยากาศนะครับ คลิปนี้อาจจะบ่ได้ป่า แต่ดูนนะครับ พูนนะครับ ยุน เบิ่งบรรยากาศเอา
มือเอามาผัดเอาไว้
นาน
มือเอามาผัดเอาไว้รถมา เดี๋ยวไปหารถไก่อีก
เนี่ยมันอยู่ใน ไม่
นั่งเนื้อแทง ยังสด
มันอย่างว่านแหบ่ลากแห
เล็บป่าเขาแบบ
เนอะแมนอยู่ป่าอยู่หันละ
ยับลงไปอีก
บ่บรรยากาศดีเนาะ บรรยากาศสุดยอดเลยครับพี่น้องครับ คนละ บู เต้นออก นั่นดีได้อยู่นะครับได้อยู่ครับพี่น้องครับได้อยู่ นี่อ่ะ โอ้นี่ครับบรรยากาศ แสงกำลังงามเลยครับพี่น้อง ฝนก็กำลังสิตกขึ้น นะครับ คลิปนี้ครับบ่เน้นปลานะครับเน้นบรรยากาศนะครับให้พี่น้องได้เบิ่ง นะครับเขื่อนลำปาวเฮา อุดมสมบูรณ์นะครับ ปลากระไรแต่ว่าอุ้ย มันเต้นออกซะ มันนี่
ห้อง
โอ้ยของ
ไปแม่ไปปลดแม่
เดี๋ยวโอ้ยเนาะ มันยังนะโอ้ ของคักของแน่ เอา ยกเจ้าบัน
มันจะยกทันแต่ลุง ไม่เคยมาจักเสีย
นี่ครับใส่เสื้อใส่ว่าที่บ่ทิมกัน ฮึบนั่น
ตัวน้อยกิน
โอ้สันแห้งหลายมันรอด นี่ครับโดยสิสลับนะครับระหว่าง พวกนี้อันนี้มาจากบ้านแถวใดครับ มาจากบ้านใด
มาแต่บ้านโคกน้อยจ้าน้ำกันน่ะนะ
อ๋อ
โคกน้อยตำบลโพนเฮา
อ๋อ
นี่ทางเขาบ้านไม้นี่
อันนี้อำเภอหยังครับอันนี้อำเภอหยัง
อันนี้อำเภอสหัสขันธ์จ้า
สาสกันนะครับ
จ้า อันไทยมาถึงอยู่อำเภอขมวง ตำบลโพน
ครับบ้านหมอลำวีระพงษ์นะครับโอ้ไปก่อนไปพุ่นก่อน
ไปพุ่นน่ะ
เดี๋ยวเราให้เจ้ายกก่อน จังที่ไปฝนก็กำลังสิตกนะครับ คือนี่ก่อนเรือสิมาหุ่นยกสะกอนนะครับ ได้ครับเต้นดวงสอดพุทธ นะครับ นี่ครับพี่น้องเรือครับ หาอยู่หากินนะครับพี่น้องครับ ใส่ชูชีพป้องกัน โอ้ขึ้น โอ้ปลา มันอยู่ฝั่ง
เจ้าแล้ว
เอาแล้วครับพี่น้องครับ เฮ้ยของยังอีกโอ้เดี๋ยวไปปลดให้
เบิ่งแม่นะ
เดี๋ยวปลดให้แม่เพิ่นก็ครับ จักว่าของอีหยัง
เออของแย่อยู่
เออมันยัง
ออกไปแล้วป่า
โอ้อยู่ไสล่ะ
อยู่นะ
เดี๋ยว โอ้มันงามมาอยู่นี่
ออกไปแล้ว
โอ้ปลาก็ออก มันก็ยับไปอีก
มันอันน้ำแห้งมัน
เอาออกไปปลาอยู่ในนี่ล่ะ
ป่าอยู่ในเฮือนน่ะติ
เอาเดี๋ยวยมให้ นี่ครับพี่น้องทาง ต่างประเทศที่เบิ้งนะครับคิดฮอดบ้านบ่เนาะ ครับทางนอร์เวย์ทางญี่ปุ่นนะครับ ทางอเมริกา ทางเยอรมันโอ้หลายประเทศนะครับที่เขามาเบิ่งช่องบ่าวเอสนะครับ นี่ครับคิดฮอดบ้านแน่บ่เนาะเจ้าไปอยู่บ้านโอ้บ่ออกครับพี่น้องมันตื่นข่อย เห็นบ่ มันเต้นมาหาข่อยมันโดดกลับ นั่นครับได้ครับ
โอ้ย
เนี่ย นี่ครับบรรยากาศ การหาอยู่หากินของพ่อแม่พี่น้องนะครับ ฝนตกมากกับ ปลากระแลนกับพ่อได้อยู่ได้กินนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับเหลือจังขายนะครับมากินในครอบครัวซะก่อนเหลือปลาแดกพุ่นเด้เหลือไหเหลือยังพุ่นเด้จัง ขายนะครับ นี่ครับ ของบ่ได้ซื้อเอ้าตนออกอีกแล้ว
โยทัน
บ่ทันมันทีโพด สะดุ้งมันทีบ่ทันป่านะครับ
ปัญหามันกับบ่ค้า
เนี่ยเดี๋ยวพายเบิ่งเซียนแหวสวบ เอาละครับ เปลี่ยนบรรยากาศมาเบิ่งเซียนแห ห่าน นี่ครับบรรยากาศหัวแรงนะครับประมาณ6 โมง 6 โมงกว่าๆนะครับ ได้อยู่บ่
โอ้ยบ่ถือเลย
โอ้ ได้ถุงเด้หลายบ่
โอ้ได้น้อยเดียว
โอ้พอได้อยู่ของก็มาเนาะ
ก็มา
ของก็
เที่ยวสุดท้าย
ของก็มาแต่เมื่อวาน <laughs> ข่อยของก็มาแต่เมื่อวานนี่ตัน นี่ครับโอ้นี่ครับแสงกำลังสวยพี่น้องครับ แสงกำลังสวยแม่เหมือนกันยกโชว์เลยครับอันนี้เป็นงานโชว์นะครับ ทางพุ่นก็ถือดีดี ทางเข้ามันอยู่รอหาดนี่
แม่น ดีไหมท่าน
ครับ นี่ครับฮึบยกแล้วครับพี่น้องครับ โอ้แสงกำลังงามเลยพี่น้องเอ้ย พูดนะเอ้า เต้นตรงมาพอได้ครับพี่น้องพอได้บาทละ ตัวสองตัว ครับ ใครก็พอได้ ใส่กำลังสวยนะครับพี่น้องครับ มาอย่างน้อบัดนี้เนาะคือล่ำผีฟาน ผู้ใดล่ำผีหมอเนาะบัดนี้เนาะ ล่ำผีหมอล่ะครับ พุ่นทั้งพุ่นก็ลากแหก็มีนะครับ บางคนก็นอนอยู่นี่เลยเด้ครับ ตั้งค่ายพักแรมนี่ครับ ตอนนี้กำลังดังฟืนดังไฟหุงหาอาหารแล้วตอนแรกนะครับหุงหาอาหารกินนะครับพูดแล้วครับมืดๆจังน้อยเพิ่นก็สิลงโอ้โห เต้นออกมาซ้ำ โอ้ย บ่ได้ทายซ้ำค่าตะแวว นี่พี่น้อง ปลากระเต้นลัดทั้ง นะครับผู้บ่าวลากแหก็ลากนะครับ ผู้สาวตึกสะดุ้งก็ตึกนะครับพี่น้องครับ บรรยากาศการหาอยู่หากินนะครับของพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวอีสานบ้านเฮานะครับ
นั่งไง
เนี่ยครับบ่อึดกินอึดอยากนะครับพูดนะโอ้แหนะครับพี่น้องครับ ยกแล้วครับพี่น้องยกแล้ว พูดนะโอ้ยเต้นโดงเดงโดงเดงอีพอเอ้ยพูดนะโอ้แน่นอนครับพี่น้องครับ
บอกอย่าง
แม่จะปล่อยเด้อส่วนสิได้
แม่งเอาหายอ่ะ
ของมันขาด
โอ้ย เอาเนี่ยส่วนก็ส่วนมาได้ไหม ใช่อ่ะ ยังสิย่อได้ไม่ธรรมดา
นะ เอาครับพี่น้องครับพ่อหอมปากหอมคอสำหรับบรรยากาศนะครับอยู่เขื่อนลำปาวกันนะฮะอยู่หากินของพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งเขาปลดปลาแล้วเขาก็สิลำลาพระจาก พี่จากน้อง นะครับก็จะให้เบิ่งคลิปใหม่คลิปต่อไปนะครับให้กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ ว่าบ่อยสิ ถ่ายการหาอยู่หากินของพี่น้องชาวอีสานแบบใดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับตอนนี้ฝนก็ตกแล้วบ่เอกก็สิ ขอ สิขึ้นแล้วครับเดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นปลดปลาซะก่อน จังสิเมื่อโอ้น้ำเข้ารองเท้าบูทบ่เนี่ยโทขาก็บ่ขึ้น แม่มัน เนี่ยครับนี่เสี้ยนแหกับพ่อเสี้ยนแหครับ ปลาขาวอากหลากเลยกับปลาขาวเนาะมันก็เลยขาวนี่ครับ จ้ะนี่ครับอีพ่อมาจากบ้านไหนเนาะนี่ครับ
สร้างสมเด็จครับ
โอ้มาแต่สมเด็จนี่มาน้ำกันนั่นบ่นี่
ครับผม
นี่ครับพี่น้องครับ ผลงานหลายอยู่บอกผลงาน นี่บอกผลงาน
ครับนั่นแหละครับผมก็มาครับ
โอ้นี่ครับผลงาน
มาก็มาหอด บ้านแค่2-3 บาทครับ
อู้2-3 บาทก็ โอเคเลย
ครับผม
นี่ครับ
ขึ้นบ่ว่าขึ้นครับมือขึ้นขึ้นกลางมือขึ้นนี่
เมื่อคืนน่ะโอ้ผมโมโหว่าอยู่นี่ผมก็เลย
เอาครับมือขึ้น
ไปหม่องอื่น
บ่ เอากันมือขึ้นนี่
นี่ครับมึงบรรยากาศ นี่ครับ ทางฟืนทางไฟนะครับ สะดุ้งไฟบ่หมานก็ดึกลงในกองไฟนี่แหละ ผู้ใดบอกมันบ่หมาน นี่ครับวิ่งไฟกองใหญ่นะมาตะบันไหนเนาะครับนี่ครับ
ตาโพใช่ครับ
โอ้ใช่101นะครับ อันผู้นางโคโมอยู่นี่เด้เป็นจังไดมาแต่ไส
มาแต่อันคำม่วงจ้ะมาแต่
โอ้มาจากคำม่วงไก่กมูนะครับบ้านมะล่ำวีรพงศ์นะครับ
ไก่จังไหนจะไก่เลย
ตีเอา
เฮ็ดหยังมาเฮ็ดหยังเพิ่นนี่
ไก่ก็
อุ้ย
มาเฮ็ดหยังเพิ่น
มันยังอีกมาดิพ่อกันเบิดมือมาเดี๋ยว นี่ครับ
บ้านมาอยู่ว่าเขาเจ้าคือว่าบ้านป่าได้หลาย
ปลาหลาย
ผมมาบ่ฮู้ครับว่า
ปลาหลายหมู่บ้านบ่มาไทย
อยู่นี่นะครับ
ครับว่านได้หลาย
พวกผมว่าเน้นปลาครับเน้นบรรยากาศ
ครับครับ
<laughs> พอปลาจังไหนมันก็ได้อยู่แล้วครับแต่บรรยากาศมันหายาก บรรยากาศแบบนี้มัน สุดยอดอะ ครับ มันหาบ่ได้อีกแล้วนะครับ
พูนไทยเอาไฟผู้
เนาะคักเลย
งาม
อันทางพุ่นเพิ่นเป็นวัดบ่ครับ
แต่มันเป็นภูเขา
โอ้
ภูเขาแล้วก็สะพานเทพธิดามั้งแดงๆ
อ๋อสะพานอยู่นี่บ่ โอ้
แม่นตัว
เอาจะไป
อย่าเด้อผมอยู่ศรีสะเกษเด้อหนาวคือกันหนาวคือกัน
หมอดไฟพุ่นเด้อ นี่ครับ
หนาวคือกันครับพี่น้อง
ศรีสะเกษแวนบ่หนาว
หนาวหนาว
ฝนตกบ่ศรีสะเกษ
โอ้ยอย่าถามต่อครับอย่าว่าอย่าว่า
อยู่ร้อยเอ็ด
บ่ได้กิน
ตกลิ้นพอส่ำหนึ่งนี่
ข้าวกินน้ำดอก
นี่ครับพี่น้องบรรยากาศ
พอให้หญ้าบ่ตาย
ปล่อยให้พี่น้องเบิ่งเสพบรรยากาศไปเรื่อยๆสำหรับแฟนคลับที่อยู่ต่างประเทศเนาะครับ
เอาบ่ตกบ่ วางน้ำมากดิ
คิดฮอดบ้านเฮาบ่เนาะนะครับนี่ครับมาเบิ่งคลิปบ่าวเอ็ดแล้วกันนี่ครับ เบิ่งเนี่ยการหาอยู่หากินเนี่ย กะละคักแท้นะครับเขื่อนลำปาวเฮานี่บ่แม่นอยู่หน้าเขื่อนนะครับที่เขาเปิดให้หากินคืออยู่ท้ายเขื่อนนะครับอยู่หน้าเขื่อนเพิ่นบ่ให้หากินเด้เพิ่นให้ไปเที่ยวซื่อๆนะไปเล่นน้ำได้แต่ว่าอยู่ท้ายเขื่อนเพิ่นก็ให้หากินได้เอาไปซ้ำนี่ซะก่อนพี่น้องอุ๊ยฝนตกแห้งๆฝนตกแล้วครับลาไปก่อนนะพี่น้องครับฝนตกแล้วนะครับ ฝนตกแล้วครับผมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ติดตาม